ได้ประกอบพิธีอัญเชิญบารมีแห่งดวงวิญญาณของเหล่าบรรพชนมาช่วยปกปักรักษาและอำนวยอวยชัยให้เกิดความเป็นสิริมงคลในการจับช้างเผือก จนเกิดเป็นนิมิตอันน่าอัศจรรย์แห่งมนตราโบราณที่ได้มีการสืบทอดกันหลายชั่วอายุคน ดังปรากฏหลักฐานจากพงศาวดารกล่าวถึงเหตุการณ์สำคัญ เมื่อพุทธศักราช 2302 ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับช้างเผือกแตกโรง และมีหัวหน้ากลุ่มชนพื้นเมืองถิ่นดงลำดวนได้ให้ความช่วยเหลือ จนเกิดเป็นมิตรภาพความผูกพันอันยิ่งใหญ่ ระหว่างทหารเอกคู่พระบารมี ของสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์หรือพระเจ้าเอกทัต พระเจ้าแผ่นดินแห่งกรุงศรีอยุธยา จนได้รับความดีความชอบ ยกชุมชนแถบเทือกเขาพนมดองแรกให้เป็นหัวเมืองป่าดง
ท่านคือตาไกร แห่งดินแดนดงดอกลำดวน เขตหัวเมืองป่าดง แห่งเทือกเขาพนมดองแรก ท่านพ่อเฒ่า เหล่าบรรพชนกำลังรอพบท่านอยู่ เชิญตามข้ามาเถิด บุคคลที่ท่านให้ความช่วยเหลือนี้ การภายหน้า เขาจะได้ครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์
บรรพชนของพวกเจ้า ได้เคยร่วมรบกับบูรพกษัตริย์แห่งกัมพุชพงศ์เมื่อครั้งอดีต การบัดนี้จะเป็นหน้าที่ของเจ้าและบุตรหลานเหล่านักรบบนหลังช้าง จะได้สร้างวีรกรรมทำคุณอันยิ่งใหญ่ให้กับแผ่นดินแล้ว
เจ้าจงทำพิธีเบิกไพรไขประตูฟ้า เพื่อบอกกล่าวเหล่าสัจจังบังบท ให้ทราบถึงเจตจำนงอันยิ่งใหญ่ของท่าน จากนั้น จงร่ายมนต์ธรณีอัคคีเพลิง และใช้ตะขอคชกุฎ เพื่อสยบพญาช้างให้ยอมจำนนเถิด
เมื่อตากระจ่างได้ทำพิธีสื่อสารกับดวงจิตและวิญญาณของเหล่าบรรพชน เพื่อขออำนาจแห่งคุณวิเศษและบุญญาบารมีที่เหล่าบรรพชนได้สร้างคุณงามความดีไว้ในแผ่นดินนี้ จึงได้ออกติดตามหาพญาช้างเผือก จนเกิดเป็นเส้นทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญในถิ่นนี้ คือบ้านเขื่อนช้าง บ้านท่าช้าง บ้านโนนแก่ บ้านแวด ชุมชนวัดเจียงอี และยังมีร่องรอยบรรพชนคนเลี้ยงช้าง ที่ยังรักษาจารีตประเพณีผีประกรรมของบรรพชนไว้ จนถึงปัจจุบัน คือ บ้านหนองอีไทย บ้านประอาง บ้านกะกำ บ้านกลาง และบ้านหนองสา
พวกเราระวังด้วย เทวดาเชือกนี้มีบุญและมีฤทธิ์มาก สับจังและบางบท คงยังไม่ปล่อยท่านง่ายๆแน่
พวกเจ้าจงกำบังกายเข้าควบคุมพญาคชสารให้สงบนิ่งเถิด
เมื่อเหล่าหมอช้างได้ทำการกำบังกายเข้าไปยืนกำกับร่ายมนตรา เพื่อสะกดการขยับของพญาช้างเผือกได้แล้ว พ่อเฒ่าตากระจะจึงได้ใช้สนัยเป่าเป็นสัญญาณเตือนผีป่าผีดงให้ช่วยบอกเจตนารมณ์ของท่าน จนบังเกิดเสียงธรณีลั่น ฟ้าสะเทือนอย่างสนั่นหวั่นไหว เมื่อพ่อเฒ่าตากระจะสังเกตเห็นว่าสัจจังบังบทรับทราบเจตนาของท่านแล้ว จึงร่ายมนต์อัญเชิญเทวดาออกจากพญาช้างเผือก และสยบฤทธิ์ช้าง ด้วยมนต์ธรณีอัคคีเพลิง ดังที่เหล่าบรรพชนได้กำชับไว้ในนิมิต และได้ใช้ตะขอพญาสมิงไพรแสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อปราบพยศของพญาช้างเผือก
โอมมหาระงับ ธรณีแม่เอ๋ยสังคาโลกวิทู จงบังเกิดเพลิงอัคคีสยบภัยรี บัดนี้เถิด
ทันใดนั้นก็เกิดเปลวไฟหลอมพญาช้างเผือกที่ดุร้าย จนยอมจำนนต่อมนตราของพ่อเฒ่าตากระจ่าง สร้างความน่าอัศจรรย์แก่เหล่าทหารกล้าจากอโยธยาเป็นอย่างยิ่ง
พ่อพลาย เทวดาผู้มีคชลักษณ์อันเป็นสุภลักษณ์เอ๋ย ข้าและผู้คนเหล่านี้ไม่ได้คิดปองร้ายท่านเลย ขอท่านจงไปเป็นเศวตฉัตรมิ่งบารมีแห่งองค์พระมหากษัตริย์เถิด
ข้ายังไม่เคยเห็นใคร ที่สามารถกำราบช้างที่มีฤทธิ์มากอย่างนี้มาก่อนเลย วีรกรรมอันยิ่งใหญ่นี้ จะถูกจารึก และจดจำไปตราบชั่วลูกชั่วหลาน
พวกข้าและบุตรหลาน ผู้สืบเชื้อสายเหล่านักรบบนหลังช้าง แห่งดินแดนถิ่นดงลำดวนแห่งนี้ ขอตั้งสัจจะว่าจะร่วมปกป้องแผ่นดิน และจงรักภักดีต่อบูรพกษัตริย์ทุกพระองค์แห่งราชวงศ์จักรี ข้าขอมอบตะขอคชกุฎและสไนเขากูเปแห่งเทือกเขาพนมดองแรก ให้เป็นเครื่องบรรณาการ เพื่อปกป้องเกียรติภูมิชาติกำเนิด ชาวหัวเมืองป่าดง อย่าได้ถูกเกณฑ์ไปเป็นทาสแก่เหล่าขุนนางต่างด้าวท้าวต่างเมืองด้วยเถิด
ข้าเสียงขันเสียงปุ่ม เสียงคะเสียงสี ขอมอบของป่าอันมี นรมาศงาช้างป่า แร่เป็นจธรณี และก็ยังมี ละกึบละกับสอง ละอองละแองสี่ละวีละวอนห้าโค้งสามหวาย กับลืมสามตะบองจ้า
อาญาสิทธิ์ของแผ่นดิน เกี่ยวกับส่วยสาอากรหรือเครื่องบรรณาการ ถือเป็นเรื่องสำคัญต่อการแสดงขอบเขตขัณฑสีมา และประชากรไพร่พลของบ้านเมือง ดังคำที่ว่า เมืองไม่มีเจ้าบ่าวไม่มีนาย ถือเป็นศัตรูและกบฏของแผ่นดิน
ข้าผู้รับอาญาสิทธิ์ของแผ่นดิน อนุญาตให้พวกเจ้าส่งส่วยสาอากรเป็นเครื่องบรรณาการแก่แผ่นดิน โดยไม่ต้องถูกเกณฑ์ไปเป็นทาสคำว่าส่วยนี้ หาใช่เป็นการกดขี่ข่มเหงหรือดูถูกเหยียดหยามชาติกำเนิดและเผ่าพันธุ์ แต่ให้ถือเป็นสิทธิ์และสัจจมั่น ที่พวกเจ้าจะไม่คิดคดทรยศ และได้แสดงความจงรักภักดีต่อแผ่นดิน ข้าขอมอบหอก ของ้าว สัญลักษณ์ของผู้มีอำนาจปกครองเมือง และยกฐานะถิ่นดงลำดวนแห่งนี้ให้เป็นหัวเมืองป่าดง มีหน้าที่สำคัญให้เป็นสำนักจับช้างป่า และเป็นศูนย์รวมพลกองทัพช้างในดินแดนแถบหัวเมืองนี้ และข้าขอยกย่องให้ตะขอคชกุฎและสไนเขากรูปรี แห่งเทือกเขาพนมดองแรก เป็นเครื่องศาสตราวุธศักดิ์สิทธิ์ของแผ่นดินศรีนครลำดวนถิ่นนี้เถิด